สลามอะลัยกุม สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว ไข่ห่อข้าวของเรา เดี๋ยวต้องเปิดเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะดูซินี่หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราเสิร์ฟกับแตงกวาแล้วนะคะ แตงกวา นี่ค่ะ นี่ก็เป็นแบบนี้ ข้าวผัดผักห่อไข่ของเรานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราไม่ต้องปิดให้มันมิดนะคะ ให้มันโผล่อย่างนี้มันจะได้อร่อยนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ย่าจะจะชิมให้ดูจะลองดูนะคะ เราเปิดเข้าไป เปิดเข้าไป ตักข้างในออกมานะคะ เนี่ยก็จะเป็นข้าวแบบนี้นะคะ นะคะ นะคะ จะชิมให้ดูว่าข้าวเราเป็นยังไงมั่ง หอมอร่อยค่ะ ทำง่ายด้วย ลองไปทำดูนะคะ ทำให้ถ้าเรามีเด็กเล็กๆนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ เนี่ยลองทำดู เราก็ชิมไข่ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่แม่ย่าจะชิมไข่ ไข่เราก็ตัดออกมาเลยนะคะ มันก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยแม่ย่าจะชิมให้ดูนะคะ ติดนะคะ ชิมไข่ดูว่าอร่อย เพราะว่าแม่ย่าไข่นี่เราก็เติมเกลือนิดนึง ใส่แป้งไปตีให้เข้ากันแล้วเราก็ไปอร่อยมากค่ะ โอเคนะคะ ลองไปทำดู ไข่ข้าวห่อไข่เจียวนะคะ สไตล์แม่ย่า โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม กดเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ